สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ช่อง Watt Chano จะพาทำขนมหวาน สาคูเปียกใส่มะพร้าวอ่อนใส่เผือกด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีสาคูเม็ดนะคะ สาคูเม็ดสีขาว เผือกต้มสุกแล้ว แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็อันนี้ใบเตยนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ หั่นเผือกที่ต้มสุกแล้วเป็นลูกเต๋านะคะ เผือกที่เราต้มค่อนข้างสุกนะคะ ต้มสุกแล้วนั่นแหละ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเลยต้มแล้วจะมีกลิ่นหอม กลิ่นเผือกหอมเชียวเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใส่จานไว้ก่อน เผือกนะคะ เผือกต้มแล้ว แล้วก็มะพร้าว แล้วก็ขูดเนื้อมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอันนี้ก็เป็นมะพร้าวอ่อนค่อนข้าง ค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะ ค่อนข้างจะทึนทึกแล้ว ใครเคยใช้ไหมคะเนี่ยกระต่ายเนาะ ใช้กระต่ายมือนะ ขูดมะพร้าว มันจะโดนมือไหมเนี่ย เสียวๆอยู่นะ มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เรา กินน้ำไปแล้ว แล้วก็ เอาเนื้อมาทำขนม ใส่รวมกันไว้เลย เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ใช้ขูดด้วยกระต่ายมือเนาะ ก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่สาคูลงไปนะคะ ใส่สาคูลงไป อุ้ย ใส่สาคูลงไป คน คน คนนะคะ จะได้ไม่ เม็ดสาคูจะได้ไม่ติดกัน ต้มจนสุกอะค่ะ คือสังเกตดูว่า สาคูเขาจะสุกเนี่ยนะ จะดูว่าความเป็นไตไตเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ต้มไปก่อน ที่เราต้มสาคูนะคะ ก็ดูว่า เอ่อ เขาจะมีไตขาวๆอยู่นะ มีความใสแล้วก็มีไตขาวๆเหลืออยู่บ้างเนี่ยค่ะ เราต้มประมาณแค่นี้เองนะ แล้วทีนี้เนี่ย ใส่เผือกแล้วก็ใส่มะพร้าวเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าใส่เผือกเข้าไปต้มรวมกันเนี่ย จะทำให้ จะทำให้กลิ่นเผือกนะหอม เผือกที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า เนี่ยค่ะ ต้มเผือกลงไปในนี้เลยนะ ต้มเผือกรวมกับสาคูลงไปเลยค่ะ คือเผือกอ่ะเราก็ต้มสุกแล้วแหละ แล้วก็เอามันรวมกันเลยนะ อย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยประเดี๋ยวเราก็จะใส่รวมกันแหละ เพราะว่า มะพร้าวถ้า ถ้าเป็นมะพร้าวที่สด มะพร้าวดิบอ่ะ ก็จะบูดง่าย พี่วัดก็เลยเอามาต้มรวมกันนี่แหละ พอเอ่อเนี่ยสังเกตว่าสาคูมีเม็ดใสๆมากกว่า เป็นไตๆเนาะ เดี๋ยวความร้อนมันก็จะทำให้เม็ดใสๆมากขึ้น ก็จะสุกมากขึ้นนะคะ ไม่ไม่ต้องให้ใสทั้งหมดนะ ไม่ต้องให้ใสทั้งหมดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปให้หอมๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลเนี่ย แล้วเขาก็จะไปรัดสาคูเนาะ หอมเลย กลิ่นหอมของเผือกนะคะ ที่คนแบบนี้ก็เพราะว่า สาคูจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ หอม หอมใบเตยแล้วก็หอม เนี่ยนะ หอมเผือก เข้ากันดี ใส่น้ำตาลนะคะ พี่ว่าจะใส่มะพร้าว มะพร้าวเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อย ถ้าเป็นมะพร้าวดิบเนี่ย มันจะเสียง่ายไง ใส่ลงไปเลย สาคูเปียกนะคะ ใส่เผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนด้วยนะ หอมเชียว ทำง่ายๆนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำกะทินะคะ ใช้กะทิ กล่องหนึ่งเนาะ ใช้กะทิอันนี้ค่ะ กะทิอร่อยดี ใส่ใบเตยไปด้วยเนาะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือประมาณเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ เนาะ กะทิเนี่ยพี่วัดไม่ได้ใส่แป้งนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสาคูเปียกซึ่งมันมีแป้งเหนียวเหนียวอยู่แล้ว เวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าใส่แป้งเข้าไปมันจะหนืดเกินไปนะ อันนี้ทำใส่กะทิอย่างเดียวใส่เกลือ อันนี้ก็ให้รสมันมัน รสมันมันเค็มเค็ม มันก็จะได้กลิ่นหอมกะทิแล้วก็หอมใบเตยนะคะ พอละ แค่นี้ก็พอละ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สาคู สาคูเปียกใส่เผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็ตักได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหม สาคูเนี่ยจะเนื้อไม่เกาะกันนะ มีมะพร้าวอ่อนด้วย มีเผือกด้วยนะคะ หอมๆ ใส่กะทิ กะทิเนี่ยไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ถ้าเป็นขนมประเภทอื่นก็ ก็ใส่แป้งลงไปนิดนึงจะได้แบบเข้มข้น แต่ว่าอันนี้เนี่ย เวลาถ้าเราทำขนมที่ ประเภทแบบข้าวเหนียวเปียกเอย เอ่อ สาคูเปียกเนี่ยเขาจะมีความข้นของ ของแป้งอยู่แล้วนะคะ พี่วัดก็เลยไม่ใส่ มันก็จะได้แบบลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่เยอะๆเลย เราทำกินเองเนาะ เราก็ไม่ต้องทำให้มันเป็นแบบข้นๆอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ เนื้อสาคูก็จะไม่เกาะกันนะ เสร็จแล้วก็จะอร่อย